กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม PUBG Mobile ด้วยความที่ตอนนี้ครับผมนะทาง PUBG Mobile เนี่ยได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่คุณผู้ชมครับสำหรับ Royale Pass นะครับซึ่งซีซั่นนี้น่าสนใจมากๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับผมนะว่าจะมีอะไรกันบ้างสำหรับการอัปเดตใหม่ครับผมนะจะมีของอะไรที่น่าสนใจไหมครับแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับผมนะนี่เลยครับผมนะพี่โมแฟนพี่ซันเองครับผมนะเพื่อความสนุกสนานของคลิปเราด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเกม PUBG Mobile ครับผมนะอย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมนะเดี๋ยวพี่ซันจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะต้องบอกว่าตอนนี้ไฟล์เล็กลงมากใช่ไหมพี่โม
ใช่ครับ
เล็กแบบเล็กสุดๆครับผมนะเนื้อที่เนี่ยพอแน่นอนครับอย่าลืมไปลองกันครับผมนะไปโหลดมาลองกันนะครับซีซั่นที่16ครับผมนะมาโอ้เอาว่ะ
ชุดเท่จัง
ชุดเท่มากเลยนะ
เฮ้ย
อุ้ย ใครเชิญมาตอนนี้เนี่ยโอ้โหใจเย็นใจเย็น
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
โอ้โหเลเซอร์พูดด้วยเป็นยังไงล่ะครับน้องๆเฮ้ย
เฮ้ย
เราต้องใส่หูฟังว่ะเราจะฟังอ่ะ โอ้ชุดเท่เนาะ
ใช่ชุดเท่มากเลยอ่ะ
โอ้กระหึ่มจุดๆกระหึ่มมาก ใช่กระหึ่มมากเลยอ่ะ เย้โคตรเท่ ไม่ตายนะน่ะบี
เอ้า อ๋อ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยชุดจากกับมาสค์ไรเดอร์เลย ชุดสวยจริงชุดสวยมากครับผมนะเมโทรโยครับ
เมโทรโย
ซีซั่นที่16นะครับคุณผู้ชมครับ สวยมากสวยมาก นี่น่าจะเป็นชุดหมดน่าจะแบบทั้งหมดเลยแหละในเนี้ย
แล้วก็ปืนใหม่นะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่
นี่ครับคุณผู้ชมครับก็600 UC ครับผมนะสำหรับ Royal Pass ตรงนี้ครับผมนะแล้วก็ 8,000 AG อันนี้คือฟรีได้ฟรีหรือเปล่า นะครับถ้าเกิดว่าซื้อแล้วอ่ะอาจจะได้เพิ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ที่ผมนะสามารถอัปเกรดได้เราต้องอัพแล้วป่ะ
เอาเลย
เราต้องอัพแล้วล่ะจากราคา
อุ้ย
4,500 บีเหลือ 1,800 เราจะได้เนี่ยของตามนี้เลยเนี่ยเห็นไหม
ว้าว
รับมูลค่าเท่ากับ 10,000 UC คือถ้าเราซื้อตัวเนี้ยได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันจะไม่คุ้มเท่าตัวนี้ไงเห็นไหมตัวนี้ 600มันจะได้สิ่งนี้แค่เนี้ยแต่ถ้าเราซื้อเนี่ย
ร้อย
1,800 เนี่ยโอ้โห รอเพียบ
โอ้
จัดไหม
จัดเลย
ต้องจัดแล้วนะมาพี่ตันจะซื้อครับผมนะสำหรับ Royal Pass ใหม่นะซีซั่น16นะครับมา ซื้อมาเรียบร้อยที่รัก
เดี๋ยวเรา
เอาว่ะมาถึงก็เสียตังค์เลยว่ะ <laughs> มาถึงก็เสียเงินเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย มาแต่มันสวยจริงนะ สวยมากสวยมาก
รับ
26ว่ะเดี๋ยวปิดไหมหรือรับเลยปิดก่อนดีกว่ามาดูมาลุ้นมาลุ้น โยก็อตเราได้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกรอบรูปใช่ไหม
กรอบ ใช่กรอบ
กรอบรูปกรอบรูปนะ โอเคนี่ อันนี้มันให้เลือกว่ะบี
โอ้
โอ้นี่คือเราจะได้ขั้นมาโอ้โห
อุ้ยรถมอเตอร์ไซค์เหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่มีหมดเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่ามีอะไรบ้าง นะอันดับแรกก็จะมีเป็นทางด้านของชุดนะเหมือนเขาจะให้เลือกว่าเราจะเอาชุดผู้หญิงหรือผู้ชายเห็นไหม
โอ้เหมือนอยู่ในหิมะเลยดูชุดอ่ะ
เนี่ย ใช่ใช่ เนี่ย
อืม
ชุดตัวไหนเทพวะบี ก็จะมีครับผมนะเป็น RP 500ครับผมนะแล้วก็ให้เราเลือกว่าจะเอา UC ตังที่เราเติมอะกับ G ให้เราเลือกว่าเราจะเอาตัวไหนก็สามารถเลือกได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีไอ้พวกโทเค็นพวกอะไรเนาะคุณผู้ชมครับมีเหมือนเดิมมีอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือน skin ป่ะเหมือนสเปรย์ skin อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อ๋ออุ้ย
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
ลายน่ารักเชียว
ให้ของขวัญได้นะครับแล้วก็มีอย่างอื่นไหม ไปดูชุดดีกว่ามีระเบิดนะฮะมี skin ระเบิดครับผม มีต่างๆนะอันนี้ปืนมันขึ้นโชว์ปืนแล้วว่ะ
เออ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นทุกคน
<laughs>
มีท่าทางท่าทาง โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะนี่แค่เราชี้แล้วเนี่ย แล้วก็มีหมวก
ดูท่ามันดิ <laughs> โอ้โห
ผู้หญิงหรือผู้ชายดี
เอาผู้หญิง
เอาผู้หญิงเหรออ่ะงั้นกดรับผู้ชาย <laughs> เอาอะไร G หรือว่า UC เอา UC แล้วกันนะจะได้ไม่ต้องเติมหลายรอบจะได้ไม่ต้องเติมหลายรอบ UC แล้วกันอ่ะแล้วไปเรียบร้อยครับชุด โอเค skin ทางด้านของ DP 28ครับ skin ปืนนะปืนจานดาวเทียมอะตักตักตักอะแล้วก็หมวกไก่อย่างนี้ต้องใส่สวยดีสวยดี
หมวกน่ารักมากเลย
ใช่ใช่ไก่กำหมัดที่หมวก แล้วก็ได้พวกชิ้นส่วนต่างๆนะฮะนี่ฮะของที่เราได้มานะครับ
<laughs>
ประมาณนี้ประมาณนี้คือสวยมากชอบชอบชอบส่วนตัวชอบนะฮะ โอเค
เท่มากเลย
แล้วก็ที่เหลือเราก็ไปไล่ทำภารกิจไล่ทำ
ไปเล่น
quest ที่มันมีให้แล้วก็เราค่อยมารับใน100นะขั้นที่101ก็จะได้ทั้งหมดเลยครับผมนะสำหรับ Royal Pass ซีซั่นนี้นะครับถือว่าสวยผมชอบนะชุดชอบไหม
ชุดอัศวินรัตติกาล
อยากสวยอะสวยจัดดูดิ ดูดิ
โอ
อย่างสวยอะดูดิ
้
ใช่ไหม เท่มากเท่มากเลย ชอบชอบคุณผู้ชมชอบมากครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยดูโอกันนะครับผมนะคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่ารอดไหมเรียกไม่ถูกเลยแบบกว้างแบบใหญ่มากเฮ้ยดูสิค่าสูงผมดิครับ
จ้า
ดู Royal Pass ผมดิครับดู Royal Pass ผมดิครับผม number one
โดนลากเข้ามาแน่เลย
ผมเจ้าของเครื่องบินแต่เราไม่ได้ใส่ลายเครื่องบินมาเสียดายอ่ะ โอ้เอาวะเราได้แอคแล้วว่ะตัวนี้เลย ไมตราไมตราแล้วก็ เอาวะไมตราอยู่ไหนวะบีเขาลงทาง บี
มีไม่ใช่แบบนั้น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้บีเขาลงทางจิบหายแล้ว โดดดิ่งยังไงวะเนี่ยดิ่งอย่างนี้แล้วกัน โอ้ความเร็วเรากากมากที่รักเราต้องทำความเร็วไม่ได้เราทำความเร็วไม่ได้ นี่ยังไปเริ่มก็เละแล้วว่ะอะไรวะเนี่ย
เร็วแล้วเนี่ยมันดิ่งแล้วมันดิ่งแล้ว
ดิ่งแล้วดิ่งแล้วดิ่งแล้วโอ้ความเร็วเรา126อ่ะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเราไม่เฟี้ยวแล้ว
บีต้อง บีต้องดิกลง
อะฮะอะไรนะ
ไม่ต้องลงเร็วๆอ่ะดิกดิกดิกลงเร็วๆอ่ะ
ดิกดิกคืออะไรอ่ะ
ดิกไง
ดิกคืออะไร
โอ้ย
ดิ่งเหรอ
ดิ่งอ่ะ
อ๋อดิ่งดิ่งบอกดิกอะดิกอะไรวะ
เฮ้ยมีเสียงเท้าบีโอ้โหจบแล้ว
มันมีคนหนึ่งใช่มันมีคนเปิดนี่ไงนี่ไงบี นอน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 เออเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะน็อกว่ะ
เออ สวยบีเพื่อนมันวิ่งขึ้นไปบีเพื่อนมันวิ่งขึ้นไป
น็อกว่ะน็อกว่ะน็อกว่ะ น็อกว่ะน็อกว่ะ
ที่รักเออที่รักกำลัง
น็อกว่ะ นี่ไงโดนไปดิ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 กับบอลนี่เก่งเหลือเกิน ได้ปะบีได้ปะ ได้ปะ
อ้า
ยิงโป๊ะยิงโป๊ะ
ตาย
มันจะหยามเกินไปแล้วนะครับ
ไม่หนูยังไม่มีปืนเลยมันมีสกาสโคปหกนี่ครับเอามา
ไม่เอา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 
โอ้โห โคตรสุด
บีเห็นเขายิงสักหกเป็นเหรอ โอ้โหให้แบบซ้ำๆเลยนะ นี่นะ ลั่นหรือเปล่าลั่นหรือเปล่าอุ้ยมีคน
มีคน
ลากต้องโดนสักครั้งนะครับลากเงี้ย
ไม่ใช่อะไรนะคือใช้สโคปหกเมื่อกี้
อ๋อโอเค
มันก็เลยเจิดขึ้นถึงฟ้า
เจิดขึ้นถึงฟ้า what the fuck what the fuck เจิดขึ้นถึงฟ้าครับ เอ้
โอ้
ยเอ้ย
NagsTV ได้เฉย
ยิงมั่วๆก็โดนครับยิงมั่วๆก็โดนครับผมบอกเลยั
ผมนี่งงเลยคร บ
เฮ้ยบีเขาเจอรถว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาโดนยิง
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว NagsTV ได้เฉยครับผมงง
เดี๋ยวกดไม่ลงกดไม่ลง เออเออเออ
เฮ้ย NagsTV ได้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยผมคมครับ
อ้า
ไม่นับไอ้ที่มันแบบขึ้นบนฟ้านะรอบสองไม่นับนะ
ว ทีวีได้ขับรถแข่งกันเปล่าใครจะเร็วกว่ากัน
เพื่ออะไร อ้าวแล้วโดดทำไมคุณผมจะพามาเอาคันนี้
ทำไมเหลือเลยแค่นี้อ่ะ อ่ะฮะ โอ้โห
โดดรถทำไมวะ แบบเฝ้าแล้วรอยิงนะ
เข้าห้องน้ำก่อน
ได้ กดสามกัน บีเขาโดนยิงเขาโดนยิง
นั่นไง มีคน
บีตรงไหนอะตรงบ้านเหรอ
อยู่โรงเรียน
โรงเรียนที่ไหนวะ
เฮ้ยบีเสียงเท้าข้างหลัง
บีมันมีคนกับบีอะ เอ้ยเอ้
อ้าวโอ้แน็กทีวีไปอีกแล้
ย โดนไปดิครับโดน บีเขาโดนยิงเขาโดนยิงเขาโดนยิง
ว โอ้ปวดหัวเลย
บีน่าจะตรงบ้านว่ะ บี
หืม
ไม่ใช่ตรงตรงบ้านเลยอะ น่าจะตรงบ้านที่รัก
ไหนทีวี
อุ้ยตรงบ้านจริงด้วยตรงบ้านตรงบ้าน บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บี บ้านหลังเนี้ยตรงเนี้ย บีเขาโดนยิง ไปแล้วครับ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  ไปแล้วครับบีเขาไปก่อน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  บีใจเย็นนะบีอยู่ตรงนั้นถ้ามันยังไม่เห็นบีอะใจเย็นๆนะ มาเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอเขาเดี๋ยวมันเจอเขา
หนูได้เอ้ยใจเย็นจาน
อันนี้วิ่งไปเก็บของแบบหน้าตาเฉยเหรอ
เออ
โอ้โหจัด โหดจัดประหลอดบอก
โอ้มันยิงต้นไม้
บีอยู่บนบ้าน เออประกอบได้เปรียบ
โดนปะโดนปะ
ไม่โดนไม่โดน บีมันมีรถเมา บีมันมีรถเมามันมีรถเมาบี บีมันมีรถเมาบีเห็นปะ
เห็น
ไอ้ดอกไปดอก
อ้าวตา
สวยไอ้แค่ช็อตได้ไงวะน่ะ
ยเอาตายเอางงนี่ก็งงเหมือนกัน
เออเอาว่ะ ตัวได้เปรียบ ก็มาเลยครับ บีนอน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 ก่อนนอนก่อน ปั๊ม บีใจเย็นบีใจเย็นมีมินี่เหรอ
ใช่
คำดาบีใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเอาว่ะเอาว่ะ25 คนแล้วว่ะ
มีลูกกระสุนเหลือ40 นัดอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาปรับ scope ก่อนเดี๋ยวมันเจอเขาแน่เขาบอกเลยถ้าเขาปรับนะมันเจอเขาแน่มา เลยครับคุณยิงผมมาเยอะอุ้ยบีทองร้องแล้วอ่ะเศร้า
หนูขอไปเก็บศพได้ปะ
ไก่ในเกมก็อยากกินว่ะไก่ในชีวิตจริงก็อยากกินกัน
มีสโมองวะ
คุณ เฮ้ยเฉียดหัวไปนิ้วก้อยหนึ่ง มันวิ่งมาบีคอยดูนะ3 2 1ยี่ขาโดนนั้นหนึ่งบี เฮ้ยโอ้ยมันล้าเขาเฮ้ยมันล้าเขา
Okay.
บีเขาไม่เจอมันว่ะ
หนูก็ไม่เจอหนูลงไปเก็บของแป๊บนึงได้ปะ
บีระวังนะได้ โอ้เขาเจอแล้วมันมีชุดด้วย
มี <laughs>
อ่ะ มันมีชุดเขียวอะ
ใจเย็นนะ เอ้ยหนูก็มีโอ้มีปืนอักเอาปะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาจะย่องเขาเนียนเขาเนียน ความเนียนนี่มันสุดยอด มันไม่โผล่ว่ะ มันไม่โผล่แล้วว่ะบี ทำไงเราขับรถไปชาร์จมันได้ไหม
มี M4 B จ้าเก่งเกิน
บี buggy มา มีราคามี buggy ที่รัก
เออเดี๋ยวไปช่วย
ขับราคามี buggy
โอเคกำลังไป
เขานอนเนียนเขานอนเนียนเขานอนเนียนอีสปอร์ตอยู่ บีใจเย็น
ไม่ได้ยิง
บีมันเห็นเขามันโปรมันเห็นเขาได้ไงบีเขาเนียนเขาไม่เนียนเหรอ
อุ้ย มันไม่ดูมันไม่ได้เนียน
เอาไม่เนียนเหรอ โอ้โถเอ้ยนึกว่าเนียน
หนูยิงอีกตัวหนึ่งใช่ไหมอีกตัวหนึ่งยิงหนูอ่ะดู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 
มันมีตัวเดียว
มีสองตัว
นี่ไงมันมีตัวเดียว
มันมีสองตัว
มันมีตัวเดียวอ๋อมันมีสองตัว
นี่ไง
<laughs> มันเนียน
<laughs> หนูบอก
เฮ้ยโอ้โหดูยิงดิ
มันยิงได้ 12 ตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ย เย็นเคเราเจอ pro player ว่ะ
โอ้โหนี่ไงไอตัวที่ยิงหนูเห็นมันยิงตั้งแต่ต้นเกมเลยไอตัวเนี้ย
เฮ้ยมันสเปรย์แบบตรงนู้นเลยนะโอเคทุกคนเหมือน2 คนเราจะไม่ค่อยไหวว่ะ <laughs> เราให้เพื่อนแบกนะครับเกมนี้นะ
ว้าว อ้าวว้าว
อ้าวโห NagsTV ไม่ติดอะครับ
ว้าวเยอะกว่าเพื่อนแต่เล่นไม่ได้
ไม่
นี่หน้าเลยตัวหนึ่งเอาเลยเนี่ย
ตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว อีกตัวอยู่หลังกำแพงค่ะ
ไปอยู่หลังกำแพงค่ะ
หรือเปล่านี่ไง
นี่ไงนะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนอนแล้ว
มากเลยค่ะ ชุบนานจัด
เออชุบนานอยู่นะแป๊บนึงชุบยังมีคนชุบยัง
ชุบแล้ว
โอ้โหนึกว่าบีจะตายแล้วนึกว่ามันจะซ้ำแล้ว
อะไรอะไร
อุ้ยบีโดดทำไม
โดดแล้วโดดแล้ว
อุ้ยบีโดดทำไม
โดดพีด
คืออะไร ไม่เข้าใจแล้วตอนนี้
<laughs>
เราโดนพีดเพื่อนเราขอโทษโอ้แล้วว่าจะยิงเราเห็น
เราโดนผิดเพื่อนเราขอโทษโอ้แล้วว่าจะยิงเราเห็นบอดเมื่อกี้
เฮ้ย
ไปไปไปขึ้นขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นรถขึ้นรถ วงมาแล้วเนี่ย
หนูประจำเลย
เมื่อกี้โดดบินลอยขึ้นบนฟ้าเลยเมื่อกี้
เข้าไป โมจังกีแล้ว ไปไหม
บินลอยขึ้นบนฟ้าเลย
เนี่ยคนเนี่ย
โอ้ยบียิงดิ
โดนมันโดนมันโดนมัน
เอ้ยสวย
เอ้ ยบีเปิดไปตลอดเลยไม่เป็นไรหรอกให้เขารู้ว่าเราอยู่ด้วยกันก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนเจ้ายาก่อนวะเผื่อมียา
เฮ้ยว่าจะให้บีปั่นเขาซะหน่อย
ไป
แต่เขาจะเล่นคูณสี่เหมือนเดิมเฮ้ยมีคนยิง
เอ้ยนั่นไงนั่นไงแต่มันโมโหมันโมโหมันโมโห
อุ้ยมันปาระเบิดด้วยบี
รถมันมา
ตรงไหนอะ
อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เพื่อน
Get in the car.
อยู่ไหนบีบอยขึ้นรถเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้มันอยู่หลังหินเปล่า
โอ้มันอยู่หลังหินเปล่า
เอ้ยโอ้ยโอ้ยลากผมอีก
นี่ไง ชิบหายแล้ว มันอยู่ไหนอะ ผมอยู่หลังคาบี
ชุบไหนครับเจอสองสองสอง
โอเคตาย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 บี เขาแบกจะจัดเลยเขาบอกเลยเกมเนี้ย
ได้อุ้ยได้4 คิวแล้วเหรอ
ซีคิว ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่หรอกบี
ทำไมหนูยังได้0คิวอยู่เลยเนี่ยอุ้ยเบียวว่ะเฮ้ย เอากระสุนกับหนูไหมหนูไม่ค่อยได้คิว
อุ้ยมันยิงอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีตัว
อยู่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ไปไหมเพื่อนไปไหม
ตรงโรงเรียนเลยอ่ะอุ้ยนี่ไงรถขับเลยรถขับเลย
โอ้ไปกัน
มันจอดนั่นน่ะตรง
อุ้ยมันไม่ใช่มันตาย
เพื่อนพร้อมเลยนี่นี่ไอ้ตัว
นี่ไง
มันตัวนี้เพื่อน
ไม่ใช่กับบ้าน
แตกนาย เพื่อนเพื่อนฝั่งนี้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 
หลังต้นไม้ปะ
ต้นไม้
ใช่ใช่ใช่ มีคันมามีคันมา
คานแล้วคานหลบแล้ว
คันมาคันมา
กลัวมันยิงรถระเบิด
ทำไมผมไม่ได้สะกดวะ
โอ้ยฝั่งนู้น
อุ้ยสายมา อุ้ย
น็อกหมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
ทีแล้วลูกกระสุนเหลือ19เอง
ใช่
เอ้าแม่งเอ้ยซุปเปอร์เฉยนี่ <laughs> โอ้ ได้ใจจริงเลย
เข้าสุดเลยเขาเลยผมนัดว่ะ เดี๋ยวผมฟังตรงนี้แล้วกัน
ที่รักสู้สู้ที่รักสู้ตายโอเค
มันคอยับยับเลย
ปั๊มเลือดก่อน
ยังคำดาวบรคำดาว มันมีเศษพับไหม
ใช่มันอยู่ฝั่งอุ้ย มันอยู่ข้างหน้าเรา
ไม่ขับรถเฉยเลยอ่ะ เพื่อนขับรถเฉยเลย
อุ้
เพื่อน
ย
เอาฮามาเนี่ยเพื่อนขับรถเฉยเลย
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนจะไปนั่งเนียน
เออเหรอ มันไล่เพื่อนยังไงนะ นี่ไงนี่ไง
อ๋อโอ้
อะไร เอ้าโอเคครับผมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับผมนะโอ้โหเสียดายนะ โดนเหมือนรู้สึกว่าโดนโถมตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้ผมเงียบไปนะผมแบบตั้งใจเล่นมากสุดท้ายตายผมก็ถือว่าสนุกนะสนุกมากสนุกมากยังไงก็เดี๋ยวกลับมาเล่นอีกครับผมนะแต่ผมจะเล่นเป็นโหมดอันนี้ไว้คุณผู้ชมครับผมนะโหมด Metro Royale ครับผมนะนี่ฮะโหมดนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้ากับโหมดนี้ครับผมนะก็ตัวนี้จะเป็นโหมดใหม่คุณผู้ชมครับผมนะสำหรับ Metro Royale ก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันแล้วมาดูกันว่าโหมดนี้มันเล่นกันยังไงอารมณ์ในเกมในโหมดนั้นจะเหมือน WarZ เลยเว้ยคุณผู้ชมครับผมนะจะมีแบบสัตว์ประหลาดบินตามท้องฟ้าเยอะมากนะครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวเรามาลองกันในคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับผมนะสำหรับใครที่อยากโหลดครับผมนะอย่าลืมไปโหลดกันสำหรับ PUBG Mobile นะครับไฟล์เล็กลงเยอะมากครับผมนะต้องบอกว่าใครที่แบบพื้นที่น้อยๆเนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับผมนะอย่าลืมครับปักหมุดด้านล่างแล้วก็ตรง description ครับมีแล้วก็ดูหน่อย
บายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน
บ๊ายบายครับ เจอกันครับผมนะสำหรับโหมดใหม่นะ Metro Royale ครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย